สวัสดีครับ พบกับช่องหมอซันไพ่ Tarot หนึ่งห้าเก้า ท่านเคยท้าหรือไม่ ท้ากับสิ่งที่มองไม่เห็น เคยท้าหรือไม่ นะครับ ท่านที่เคยท้าช่วยคอมเมนต์บอกที นะครับ สิ่งเหล่านี้ไม่ควรที่จะท้าทาย แต่ก็ไม่เสมอไป นะครับ มีระบุเอาไว้ว่า บางครั้งบางคราวเราควรที่ต้องท้าเทวดา ท้าเรื่องอะไรครับ ท้าให้เราร่ำรวย ถ้าท่านมีจริง ขอให้เรามีบ้าน ขอให้เรามีรถ ขอให้เรามีที่ดิน ขอให้เรามีคู่ครองสินะครับ แต่การท้าก็ควรที่จะต้องระวัง เพราะว่าท่านเทวดาท่านไม่ได้ นะครับผมเป็นพระสงฆ์องค์เจ้านะ นะครับ ท่านก็เหมือนกับเราเรานี่แหละ แต่ท่านกำลังเสวยบุญอยู่ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเทวดาประจำตัวที่คอยปกปักคุ้มครองรักษาตัวท่านอยู่ นะครับ ถ้าเราเป็นสายมูเตลูเราไม่เชื่อเรื่องเทวดา ท่านไม่ใช่ลายมือกากบาทแล้วนะ นะครับ ท่านต้องเชื่อนะครับผมว่าสิ่งเหล่านี้นั้นมีจริง นะครับ ท่านต้องเชื่อนะครับว่าสิ่งเหล่านี้นั้นมีจริงนะครับ ในตำราคำสั่งสอนก็มีเยอะแยะมากมาย นะครับ เทวดานั้นมีจริง นะครับผม เรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ คนที่ชอบทดสอบ นะครับ คนที่ชอบทดสอบดูซิว่า นะครับผมว่าจะเป็นไปตามนั้นหรือเปล่า นะครับ สิ่งต่างๆหากเช่นเทวดามีจริงนะครับ ข้าพเจ้าขอบนบานขอให้สิ่งนี้บังเกิดขึ้นแก่ตัวข้าพเจ้านะครับผมและจุดๆๆว่าจะทำอะไรบ้าง มีศีลห้าครบถ้วนบริบูรณ์นะครับ ก็คือแลกด้วยความดีนั่นเอง นะครับ แน่นอนอยู่แล้วครับ เทวดาท่านชอบด้วยความดีเท่านั้น นะครับ สิ่งเลวร้ายท่านจะเอาไปทำอะไร จะเอาบ้านจะเอารถนะครับ เทวดาท่านไม่เอา นะครับ แต่เอาเครื่องเส้นไหว้ก็แน่นอนครับ ก็มีบ้าง นะครับ กราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับผมยังต้องกินต้องใช้เช่นเดียวกัน นะครับ แต่สำหรับคนลายมือกากบาท เขาว่ากันว่าคำพูดท่านก็สำคัญ แต่เทวดาชอบมาทดสอบกับคำพูดของท่าน ไม่ว่าท่านจะบอกว่าท่านบรรลุแล้วนะครับ ท่านเป็นคนที่บรรลุโสดาบัน นะครับผมนะครับคำสั่งสอนที่มีสอนว่านะครับคนที่บรรลุโสดาบันก็คือคนที่ยอมรับในพระพุทธองค์เป็นอย่างมากที่สุด นะครับ มีคำสอนอยู่ในตำรา นะครับเขาว่ากันว่าเทวดาจะมาทดสอบ ทดสอบในที่นี้หนึ่งมาทดสอบทางด้านเรื่องพวกนี้ก่อนนะครับ ในเมื่อท่านบอกว่า จะเป็นคนดีก็ลองดูซิว่าจะมีเรื่องร้ายๆเข้ามา แล้วท่านจะเป็นดีได้หรือเปล่า นะครับสิ่งเหล่านี้มาทดสอบเยอะแยะมากมายเพราะฉะนั้นสิ่งแรกควรที่จะปิดวาจาไว้ก่อน นะครับไม่ว่าท่านจะจนท่านจะลำบากจะเป็นยังไงก็แล้วแต่ นะครับต่อให้ท่านคร่ำครวญนะครับร้องโอดโอยฉันจะไม่ไหวอยู่แล้วแล้วมันจะได้ประโยชน์อะไร มันก็ได้แค่ร้อง นะครับเพียงแค่ท่านใช้ชีวิตออกไปต่อสู้ดูซิว่ามันจะอดตายหรือไม่ นะครับผมไม่ต้องไปคร่ำครวญใดทั้งสิ้นนะครับผมไม่ต้องรอให้เทวดามาทดสอบ เขากำลังทดสอบกับปัญหาต่างๆว่าท่านทนไหวหรือเปล่า นะครับ แต่บางคนอาจจะบอกว่ามันก็เป็นโชคชะตาอยู่แล้วมันก็เป็นเรื่องเหล่านี้ แต่ว่าคำพูดที่ชอบท้าก็สำคัญ นะครับผมคำพูดที่ชอบท้าก็สำคัญ ครับก็ลองท้าดูซิว่าถ้าข้าพเจ้าจะรวยขึ้นมาเนี่ย นะครับผมข้าพเจ้าจะไหวหรือเปล่า ก็ลองท้าดูนะครับผมมันไม่เสียหายอะไรถ้าท้าให้ท่านรวย นะครับผมแต่เรื่องทดสอบมีเยอะแยะมากมาย และเกี่ยวทางด้านเรื่องความรักล่ะ นะครับถ้าเกี่ยวกับเรื่องความรักก็จะทดสอบทางด้านเรื่องความรักว่าความรักของคุณถ้าเจอคนที่ไม่ใช่ เจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานท่านจะทนไหวหรือไม่ หรือว่าท่านเป็นคู่กับเขาแล้วแต่ว่ามีใครบางคนนะครับมาขัดขวางดูซิ จะเกิดอะไรขึ้น นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ปิดวาจาให้เงียบนะครับทุกสิ่งทุกอย่างเขาทดสอบดู นะครับเรื่องราวต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินการเงินก็โดนทดสอบ นะครับสำหรับคนลายมือกากบาทเส้นวิ่งมาบรรจบหมอซันขอพูดได้เลยว่าเป็นคนที่ต้องโดนทดสอบแน่นอน นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวที่เทวดาตามติด นะครับเทวดาตามติดก็คือว่านะครับท่านคอยปกปักคุ้มครองรักษาเหมือนเทวดาประจำตัวของท่านนั่นเองนะครับถ้าเป็นคนที่อายุต่ำกว่าสิบสี่ขึ้นไปนะครับต่ำสิบสี่ลงไป นะครับในตำราจีนกล่าวไว้ว่ายังมีแม่ซื้อปกปักคุ้มครองรักษาก็มีเทวดา นะครับแต่ถ้าเลยจากนั้นนะครับถ้าเป็นดวงตกก็จะร่วง ร่วงเจ็บปวดรวดร้าวนะครับพังพินาศก็ได้ เขาจึงมีการแก้ชงเกิดขึ้น เขาจึงมีการแก้ชงนะครับแต่ยังไงก็แล้วแต่เรามีสัญลักษณ์เทวดาตามติดและเทวดาของท่านมีแสงสว่างพอที่จะช่วยปกปักคุ้มครองรักษาท่านได้หรือเปล่า ท่านก็ต้องควรที่จะแผ่บุญให้แก่เทวดาประจำตัวของท่าน นะแผ่บุญให้แก่เทวดานะทำบุญอะไรก็คิดถึงเทวดาที่คอยช่วยเหลือท่านอยู่เอ่ยวาจาไว้เลยครับ หากเทวดาท่านใดที่คอยช่วยเหลือข้าพเจ้าอยู่ข้าพเจ้าขอแผ่บุญนี้ให้แก่เทวดาขอให้ท่านอนุโมทนาบุญนี้ด้วยเถิด ขอพระแม่ธรณีเป็นสะพานบุญฝากพระแม่ธรณีเป็นสะพานบุญด้วย ฝากพระแม่ท้าวเวสพระแม่ธรณีเป็นสะพานบุญท้าวเวสสุวรรณโนฝากท้าวเวสสุวรรณโนเป็นสะพานบุญด้วย มีหลวงปู่ฤาษีดำหลวงพ่อปานเป็นที่สุดนะครับ ฝากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับผมเป็นสะพานบุญถ้าเจอท่านเทวดาแล้วให้ท่านอนุโมทนา นะครับแต่ขอให้ท่านทดสอบเราให้ทางที่ถูกต้องนิดนึง นะครับอย่าลองเราเลยนะครับท่านอย่าท้าสินะครับนะครับเทวดาก็เหมือนกับบุคคลชนธรรมดาก็เป็นเหมือนเรานั่นแหละ นะครับผมถ้าโดนท้าก็ลองดูซิจะจัดให้ นะครับผมแต่ท้าเนี่ยท้าทางด้านบวกแล้วกัน นะครับขอให้ข้าพเจ้ามีบ้านมีรถมีที่ดินหากเทวดามีจริงขอให้ข้าพเจ้ารวยสินะครับผมแล้วข้าพเจ้าจะเป็นคนดีถวายนะครับข้าพเจ้าต้องการสิ่งใดกำลังคิดจะทำสิ่งนั้นอยู่นะครับผมขอให้ท่านเทวดาร่วมอนุโมทนาบุญร่วมส่งเสริมกัน นะครับผมเพราะฉะนั้นการท้ารุนแรงไปอย่างมาก และมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับบุคคลท่านหนึ่ง นะครับคนคนนี้เป็นคนที่ชอบท้าเทวดา นะเพราะว่าเขาเชื่อเกี่ยวกับเรื่องสายและไม้สายมูเตลูอยู่แล้ว นะครับคนคนนี้เป็นคนชอบท้าเทวดา นะครับท่านเทวดา นะครับ หากท่านมีจริงนะครับขอให้พรุ่งนี้ข้าพเจ้า ได้แก้วแหวนเงินทอง ประสบความสำเร็จความรุ่งโรจน์ แล้วถ้าข้าพเจ้าได้แล้วข้าพเจ้าจะตอบแทนโดยการนะครับ เป็นคนดีถวายนะครับจะไม่หลงมัวเมาและเงินส่วนหนึ่งจะไปถวายทำบุญเสริมดวงชะตาต่อไป นะครับแล้วก็เกิดปาฏิหาริย์นะครับเรื่องนี้นะครับโปรดใช้วิจารณญาณนะครับจะจริงไม่จริงขอรับฟังกันสนุกสนุก นะครับแล้วก็เกิดปาฏิหาริย์กับบุคคลคนนี้ นะครับเขาได้แก้วแหวนเงินทองอยู่ดีๆก็มีคนผู้ใหญ่ใจดีมอบที่ดินให้ นะครับมอบมรดกให้โดยที่ไม่ได้รู้จักกันมาก่อนเลย นะครับมันเกิดอะไรขึ้น นะครับเขาเชื่อว่าเป็นเทวดาแปลงกายมา มาทดลองจิตใจของเขา นะครับเหมือนในในตำนานนิทานต่างๆนะครับนิทานขวานขวานทองขวานเงิน นะครับผมเขาก็ตอบไปตรงๆนะครับเขาเป็นคนซื่อตรงนะครับตอบไปตรงๆนะครับตอบไปตรงๆว่าเขาสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ของเขา ท่านจะเอามาให้เราเอามาเพื่อ ให้เพื่ออะไรเราไม่ได้ต้องการ นะครับแต่ว่าเรา ก็คิดถึงสิ่งที่ท่านอธิษฐานจิตเอาไว้ก็เราท้าไว้นี่หว่า เออ เราท้าไว้นี่ ว่าขอให้เรารวยมีบ้านมีรถมีที่ดินแล้วเราได้มาจริงๆแล้วด้วย แล้วนี่เป็นใครก็ไม่รู้อยู่ดีๆเอามาให้ลักษณะก็ดูดีเหมือนกับเทวดา นะครับแต่จริงๆแล้วก็คือเทวดานั่นเอง นำแก้วแหวนเงินทองมาให้แล้วนะครับจะรับหรือไม่รับ นะครับในเมื่อท่านอธิษฐานจิตท้าแล้วท่านก็ต้องรับสิครับ อย่าปฏิเสธ นะครับผมก็ท่านท้าแล้วเขาก็เอามาให้แล้วท่านไม่รับ ก็เสียสินะครับผมก็รับไว้ก่อนนะครับรับแล้วท่านก็มีความสุขสมหวังดังใจหมายแต่ว่าสิ่งที่ท่านกล่าวไว้วาจาไว้ล่ะ นะครับท่านกล่าวไว้ว่าท่านจะเป็นคนดีถวาย นะครับท่านก็ปล่อยปละละเลยนะครับผมไม่ได้เป็นคนดีถวายเลยนะครับก็ทำใช้ปกตินะครับผมไม่ได้สมาทานศีลไม่ได้ทำอะไรทั้งนั้นนะครับ ไม่เห็นทำความดีอะไรเลยนะครับผมเงินส่วนหนึ่งก็ไม่เคยคิดจะไปทำบุญสุนทานบุคคลท่านนี้นะครับผมลืมสิ่งต่างๆไว้หมดเลย นะครับเคยท้าไว้นะครับคำท้านั้นเกิดคำรุนแรงมาก ยิ่งกว่าคำบน นะครับบนยังอีกเรื่องหนึ่งนะครับผม นะครับผมแต่คำท้าท่านท้าทายเป็นอย่างมาก นะครับ ท้าทายเป็นอย่างมากส่งผลให้ท่าน พังพินาศเงินทองแก้วแหวนเงินทองไม่เหลือ นะครับมันจะโดนพลังโดนพลังทางด้านจิตใจ นะครับจิตใจวาวุ่น มีเงินก็ไม่มีความสุข ในเมื่อท่านท้าเอาไว้ท่านได้แล้วท่านไม่รีบที่จะแก้ปัญหาต่างๆนะครับบอกว่าจะไปถวายนู่นถวายนี่จะสร้างนู่นสร้างนี่เทวดาเขารออยู่นะ นะครับเขารอสิ่งที่ท่านจะส่งผลหนุนนำเพราะว่าท่านเคยแผ่บุญกับให้เทวดานั่นไง นะครับเทวดาเขารออยู่ นะครับทุกสิ่งทุกอย่างมันคือทิพย์นะครับเขามอบให้แล้ว ท่านก็ควรที่จะต้อง นะครับ คำพูดคำไหนเป็นคำนั้น อย่ารอช้า นะครับอย่ารอช้านะครับความรู้สึกของท่านอาจจะแป๊บเดียว นะครับแต่จริงๆแล้วคนที่รอคอยท่านอยู่ นะครับเขาต้องการให้เร็วมากที่สุดนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างก็โดนบันดาลนะครับผม โอเคครับขอให้ท่านแช่มชื่นประสมเร็จสมหวังดังใจหมายนะครับถ้าท้าแล้วก็อย่าลืมรีบแก้ นะครับผม สิ่งดีๆจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆนะครับนะครับใครถูกใจกด Super Thanks มานะครับผมแช่มชื่นนะครับสวัสดีครับ